นะ ไปดูเล่นด้วย
ก็เดี๋ยวพอเลือดบอสลดทีละหลอดอ่ะเดี๋ยวมันจะมีกิ้งก่าเกิดมาสี่สาม
โอ้ก็ไม่ได้ลงครั้งแรกเราก็อัดไว้เพื่อเป็นการศึกษา
แต่ยังไงดีอะใครจองเสาไหนอ่ะเลือกเลย
เป็นแนวทางเข้าใจปะ
อือหือ
ไม่มีไกด์มาเลย
ไม่ได้ฟังพี่ปุ้ยพูดเลยลุยเลยนะ อะไรอะไรเลือดลดหลอดหนึ่งอะไรฟังไม่ทันเว้ย เธอแม่งพูดมาแม่งฟังไม่ทันเลย
เออก็อย่าไปเข้าใกล้มันไปยิงไกล
ขวาบน อุ้ยอ่ะ
ขวาบนเหมือนเดิม
อ้วนอ่ะ ก็ดูจากใน minimap อ่ะ
ซ้ายบน
ซ้ายบนซ้ายบนอยากดูจากนี่แบบซ้ายบน แต่ว่านี่แบบเอา
กดขยาย minimap เลย
โอ้โห นี่เล่นแบบมัน
อุ้ยขวาล่าง
แทบจะไม่เห็นเลย
คนอื่น
คือยังไง
ไปตีกับกี่คนหนึ่งอ่ะใครก็ได้
อะไรนะ
ติ
อันติ ไม่อันติได้ไหมแม่งไกลว่ะ
ไม่ต้อง
งั้นอ้วนกับกิ๊กไปซ้ายล่างนะ
ซ้ายล่าง
แล้วก็ท็อป
ล่าง เออก็อยู่สายล่างอะ
กับพี เป็นซ้ายบน ก็เดี๋ยวขวาบนเดี๋ยวพี่ตีกับกี่เอง
อันไหนวะอันไหนซ้ายบนขวาบนวะ
ใครชื่อท็อปตัวไหน <laughs> ใครวะชื่อท็อปอ่ะแม่งใครวะ
ทำไม แล้วไหนขวาบนอ่ะอยู่ดูไม่ออกอ่ะ
ขวาบนไม่รู้จักขวาบนเหรอวะ
อันไหนข้างบนอันไหนข้างล่างไม่รู้เลยตอนนี้เข้ามาคือแบบมั่ว
ไอ้แหลมแหลมข้างบนน่ะข้างบนนึกออกไหม
ๆที่มันเป็นหน้าปราสาทมันคือข้างล่างใช่ปะ
ไอ้บันไดอ่ะข้างบน
อ๋อไอตรงประตูที่ปราสาทมันคือข้างล่าง
เออ เออ ใช่ไหมเออใช่ประตูสามคือข้างล่างเอาชิบหาย มัวดูปราสาทให้เธออะโอ้ย เอ๊ะ
ก็ไม่ได้ดูเลย
เดินหนีเดินหนีเสาฮิวนะจ๊ะรู้เรื่อง
ก็ไปทักดาบ ไปก็ไปทักดาบ เหนื่อยวะ ตามเลย
กดติดตามเลยไหมล่ะ
มาแล้วนะมาแล้วนะ ไปแยกกันตีเลย
ดาบไปไหนวะ
อ๋ออันนี้เหมือนด่านอันนั้นเลยอ่ะ
ดาบไป ตีกับปุ้ยก็
อะไร
โดนเลยทีอ่ะอติอ่ะ
โดนพายุเกือบตาย
คือทำอะไรกัน
ตีอยู่ตรงที่แมนนี่อยู่ตรงเสา
ฉันทำไมฉันตีรอดอยู่คนเดียวฉันตีคนเดียวนั่นเนี่ยพี่อ้วนไปไหนวะ
ไม่ดูเลือดไอ้นี่อยู่ดูเถียง
พี่อ้วนต้องอยู่กับกิ๊กไม่ใช่เหรอแล้วพี่อ้วนไปไหนเนี่ย
แล้วทำไมเลือดมันไม่ลดเลย โดนทีเดียวเรื่องใหญ่กัน ก็นี่ไงมาช่วยตีเลยนี่ไง ระวัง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 
นี่แรงนะเดี๋ยวโดน
เฮ้ย ไม่ทันแล้วล่ะ ก่อนจะพูดอ่ะพูดเร็วกว่านี้ได้ป่ะ
ไม่เพิ่งเห็นพายุมากัน
มันมาแล้วอะตอนที่พูดอะ
โคตรแรง
แสนกว่า
เท่าไหร่
201,000เองโคตรน้อยอะ อุ้ยยุงอะ ตกยุงก่อน อืมตายซะอ่ะ
ถ้าเทียบกับตีที่ผ่านนี่ช้ามากอะ
ช่างแม่ง
เทียบกับที่ผ่านเนี่ย
ไม่ถ้า ก็เคยเห็นเวลาตีที่ผ่านแล้วอ่ะมัน แต่ว่าเลือดแม่งแบบว่า อารมณ์ skill มันดอกเดียวอ่ะแป๊บเดียวเหลือหลอดนึงแล้วอ่ะ
อ๋อเห็นละเห็นพี่ว่าแล้ว เห็นเสานี่รู้เลยอ่ะมาก่อนตัว แหม่รอดด้วยผ่านอีกแล้ว
แต่มันมีคนตีไม่ตาย
ไม่รู้เขาตีตาย
เรือ
อ๋อเห็นละ
มันต้องมี
ช้าเกิดช้ากว่าเกิดประมาณ
อืม
เก้าอ่ะ
อ๋อเดซีไลน์ใช่ไหม คือเรือเรารถงี้เหรอ อื โอ้เชี่ย ตกใจหมอบกันเลยทีเดียว ง่วงว่ะแสบตาไปโดนอะไรมาวะเนี่ย ไม่ได้ใส่วันนี้ไม่ได้ใส่วันนี้ใส่แว่นทั้งวันเลย เมื่อกี้อยู่ดีๆแม่งก็แสบตาเฉย
ตัว
เออต้องอะไรในตุ๊กตานี่แหละ
พูด
อืม มันจะวิ่งมาหาทำไมเนี่ยกลัว แหมมาอีกแล้ว หมด
เอาไม่มีเลย เอ๊ะ
แพะ อะไรชนวะ ไม่รู้ แอะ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  โอ้โหช็อกอ่ะ อืมไม่ ไม่เข้าเลยเลยไม่ใช่ไม่เข้า ตัวเวล60ไอเดนลอดนี่ใช่ไหม นี่ด่านแรกนะเนี่ยกูจะได้นอนกี่โมงวะเนี่ย เออดีดี แน่นอนแล้วไม่ไหวแสบตามากวันนี้ไม่ค่อยได้นอนนะ
นอนตีสามตกนอนเรื่อง
คนแก่มันก็ต้องมีความอดทนมากกว่าเปล่าอ่ะ อ่ะปะล่ะ เออเอาดิลองดิกูเจ็บนิดนึงมึงตายอ่ะ
ยอม
เออ บอกไว้เลยใครทำเจ็บนี่เจ็บกว่า100 เท่าอ่ะ
พยายามตีไอตัวงูก่อนนะ
ก็ทำให้แฟนใหม่กับแฟนเก่าเลิกกันมาแล้วอ่ะไอคนที่ผ่านมา บอกแล้วอย่าทำให้เจ็บมึงจะรู้ นรกมีจริง
โอ้
รู้ได้ไงเคยเห็นไง อุ๊ย หมอบเลยงูตะวันหาง
อะไร
กระตุกอะ แม่งทั้งวัวทั้งเหี้ยอะไรเนี่ยกระตุกมากอะ
ไม่กระตุกแบบ
คืออยากจะให้ดูว่าแบบ ขยื่นเป็นช็อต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 อะ เออเดี๋ยวจะเลิกเล่นแล้ว เริ่มรำคาญ อะไรเนาะคำล่า ทำไมเลือดเหลือแค่นั้นอ่ะ
โดนไปกล่องเนี้ยแหละกล่องที่
พอกันอ่ะ
ย้อน
เราฮิวกันไปแล้วไหม
90,000เลยเนี่ย
โอ้90,000หลอดแค่นั้นโอ้โหเลือดเยอะนะเนี่ยหลายแสน เออมาเยอะจังวะ
ตาม
อ๋อนึกว่าน้องคำรามจะตายแล้ว
โอ้โหดูถูกจริงเลย
โอ้ยมานาเหลือ9,000ไม่ตีละ มานาหมด
วัวก่อนตีวัวก่อน
เล่นอเดฟใช่ไหม
อเดปอะไรเกียร์มาร์
มาเสียงเกมกับโคตรเสียงไม่อะไรวะ
ทำไมยืนแม่งไม่เหมือนที่ชาวบ้านชาวเมืองเขาวะเนี่ย มานาแม่งไม่พอ ลองทับพีชีพมาอีกแล้ว
ไอ้ คนมันก็ไม่โดนอะไรวะระเบิดวะ อะไรละ
ไม่ทัน กรรม
ได้ โอ้ย
เกือบตาย
โอ้ยโดนดูชิบหายแล้วโอ้ย โดนจริง
แตกมาทางนี้ ฟังนะหลบข้างหลบข้าง
ค้างไม่ทันนะพี่หมอบอยู่ รู้เรื่อง เฮ้ยเขาไม่ได้เซตไอ้นี่ไว้เหรอวะเนี่ย
ไปลงเมโม่หนึ่งเลยใช่ไหม
เซตเกิด อยู่ตรงไหนวะ ฮะ อาอะไรเขาใช้อาเป็น
ที่เกิดได้นะอันนี้เกิดได้
อะไรนะคะพี่ปุย
อันนี้เกิดได้จ้ะ
ค่ะ ไม่เมื่อกี้เซตภูมิอยู่เซตภูมิอยู่
เคยลง อ๋อไม่เคยลงเมโม่เคยลงเมโม่หนึ่งเลย
เคยแล้วเคยแล้ว ก็ลงกับพี่ปุยไง
ไอ้ท่านี้คือ ไอ้ท่านี้ต้องออกห่างอ่ะ พอตัดพื้นปั๊บให้วิ่งอย่างเดียวเลย
โดน สาม
ฟังระวังนะเดี๋ยวต่อจากท่าเนี้ย ปักพื้นอ่ะ
เพื่อน เขาจะไปฟังตา
เอามันเอาดาบปักพื้นอ่ะท่านั้นคือต้องวิ่งต้องวิ่ง ไม่เกลียดจริงเหรอ
เกียนของแท้อะอุ้ย อ่า นี่เป็นหลักฐานนะเดี๋ยวให้น้องอะไรนะที่เมื่อวานนะที่พี่บอกว่าอะไรนะ อุ้ยจอกอ่ะเออแล้วอะไรอ่ะเขาก็โมโหอะไรสักอย่างเนี่ย นี่แหละเป็นหลักฐานนะอัดคลิปไปแล้วตอนเนี้ยเดี๋ยวให้เขาดูเขาก็คงรู้อ่ะ อัดตั้งแต่แรกแล้วเนี่ย
วิโดนประดาว
คือแบบเขายังไม่เห็นอีกด้านหนึ่งของอุ้ยไงคือบอกลองถามเขาแล้วว่าเขารู้จักอุ้ยดีหรือยังเนี่ย เนี่ยจะได้รู้จักอุ้ยดีขึ้น
อยากไปไหนต่อ
ไม่ไหวแล้วแสบตามาก
ปวดตาม
ไปไหนกันเนี่ย
ฮะ
เดโมสองเหรอ
ไม่ใช่ก็มันเป็นด่านที่มาเกาะไง
อืม
แรกมาแล้วไง
จำได้ว่าอันเนี้ยตายกระจายอ่ะ
หาทำไมอะ
ก็ demo สองอ่ะอันเนี้ยเคยลงแล้ว
เพิ่งนับเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้อีกเยอะอ่ะกี้
อะไรนะ โคตรยากเลย
เออ ลงสี่คนไม่ได้
ก็ใจแดง30กว่าใจแดงก็ ขายกันให้หมดตรงเนี้ย
demo หนึ่งแม่งยังผ่าน demo สองแม่งไม่ผ่าน
อุ้ยไม่มีใจแดงแล้วพี่มีใจรายวันอ่ะแล้วเหลือสี่ใจแล้ว
ตอกว่ะ
เล่นเกมเขาดีกว่า
พี่เผลอกดไอ้ยารถมานาไปไง
ให้มันฟื้นได้ ไม่ก็ทำสูตรตายแล้วก็ <laughs> มานาเต็ม กูดาว skill หรือว่าไหนง่ายสุดเขาว่าเมจิคอร์ป่ะ ไม้เหรอ
เอาไว้ไม่ได้ผ่านเลยนะแต่มันติดผ่านนะไม่ใช่ครับ
เออ นี่ป่ะ ไอ ป่องป่ะแมงป่อง
ยังของไม่เคยอ่ะ
ป่องมันมีบ่อพริกไง